ขอไข่อยู่ในเราขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอนะคะข้างฟ้างูใจกาจอจานใจดีชอหิงตีตันชอช้างวิ่งหนีชอโชลามตีชอจะเจอคู่กันยอหลิงโสภาจอจาจานจอมันต่อไปตากฝนหันต่อทานเข้ามารอทอบนทอนะกล่าวทอบนเท้าเดินย่องนอนเนไม่มองตอเตกตั้งนิมนต์
ตัวอะไรต่อคะ
เอาเริ่มใหม่
ต่อเต่าเลย ต่อเต่า
ให้ให้แม่เริ่มใหม่อ่ะ
เริ่มใหม่ทำไมอ่ะ
แม่เริ่มใหม่
เนี่ยเริ่มเลย อ่ะเริ่มเลย ต่อเต่าเลย
ต่อเต่าหลางตุงต่อทงแบกคนต่อทหารอดทนต่อทงคนนิยมน้องหนูฝ่าไฟบอใบไม้ทับถม บอปลาตากลมปอพึ่งทำรังปอฝาทอนทานฟอพานวางตั้งฟอฟันจะอาจใจฟอจำเผากันไป มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยอเรือพายไปลอลิงตายดาวว่าแหวนยงยาสอชะลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือกับขนอนหอหีบใหญ่ป้าจอจีลาผ้าปียองหออ่างเนืองนองหอลูกหูตาโต
ตบมือให้ตัวเองด้วย เก่งหรือเปล่า
เอาใหม่อ่ะ
หนูอายุกี่ขวบแล้วคะ บ๊ายบาย สวัสดีด้วยปุ้ย สวัสดีคนดูด้วย สวัสดีค่ะ เอ๊ะ เก่งค่ะ